สวัสดีนะคะเพื่อนๆ มาเจอกับแม่อีกแล้ว กับครอบครัวหรรษา วันนี้เราจะมา เที่ยวกันที่ถ้ำนาคา วัดถ้ำนาคาสระบุรี เรา เพิ่งจะมาถึงตอนนี้วันที่ 27 สิงหาคม 2565 ตอนนี้ก็เวลา 7 โมงกว่าเกือบ 8 โมงแล้ว วันนี้เราออกจากบ้านมาแต่เช้าเลย มาดูบรรยากาศรอบๆก่อน ลานจอดรถ โอ้วันนี้ คนเยอะนะ แต่เมื่อวานเป็นวันพระ นี่ลานจอดรถ เขาก็กว้างขวางดี ใหญ่โตอยู่ อันนี้เป็น ทางเข้าด้านหน้า ที่ไปไหว้พระเนาะ แต่ถ้ำเราต้องไปอีกข้างหนึ่ง แต่อันนี้ดีอยู่ สวยเชียว นี่ มันจะประมาณนี้นะ เขามีศาลาพักคอยด้วยนี่ มันเป็นศาลาพักคอย ส่วนตรงนี้ก็ นี่ ก็สวยอยู่นะ วัดถ้ำนาคา ได้อยู่ ได้อยู่ เดี๋ยวลองไปดูซิว่า เป็นยังไง เดี๋ยวเราจะเข้าไปดู ในนี้อันนี้บรรยากาศโดยรอบ เดี๋ยวพอเราเข้าไปข้างใน เดี๋ยวเราจะไปถ่ายให้ดูอีกที อันนี้เป็นโบสถ์ นะ นี่ส่วนเด็กๆ นั่งรอเข้าห้องน้ำก่อน เพราะเดี๋ยวเราจะต้องเดินไปกัน วันนี้เราอยู่กันที่สระบุรี อันนี้เป็นน้องๆ ไหนทักทายหน่อยสิ เย้ <laughs> เด็กๆเริ่มโตเป็นหนุ่มแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน นี่ อันนี้เป็น โบสถ์ น่าจะเป็นโบสถ์ ทางเข้าโบสถ์ มี รูปปั้นด้วย นี่เป็นรูปปั้น อยู่หน้าโบสถ์เลย โบสถ์สวยเชียว บรรยากาศโดยรอบ วัด อันนี้ไปถ้ำพญานาค นี่ อันนี้คือทางไปถ้ำพญานาค เราก็เดินเข้าไปในนี้ ไปดูสิ แม่น้ำแควป่าสักอ๋อแม่น้ำแคว แม่น้ำแควป่าสักแม่น้ำแคว เขตพุทธาวาส อะไรคือเขตพุทธาวาส อันนั้นเป็นระฆังนี่ตรงนี้เขาจะมี เหมือน เป็นขายของสำหรับคนมา น่าจะมาเที่ยววัดละมั้ง แต่ดีนะไหนลองดูสิ นี่ไงมี แม่ค้าแม่ขายเขาก็ขายของกันอยู่ตรงนี้นะ ให้ดูมันมีลอตเตอรี่ด้วยอ่ะเผื่อใครชอบเสี่ยงดวงโอ้ยเด็กน้อยด้วย อันนี้เป็น อะไรเอ่ย มันคืออะไรพระป่าอันนี้ นี่อันนี้มีอ๋อมีเด็กขายของด้วยอ๋อนี่มีปล่อยปลา เดี๋ยวเรามาให้อาหารปลากันนี่มี พระรูปใหญ่ ดูสิเนี่ยศาลาประจักษ์ธรรม มีพระนอนด้วย ตรงนั้นคืออะไร รถไฟเหรอ ไหนดูสิ อ๋อเป็นโชว์ให้เราดูเฉยๆน่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์เล็กๆหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวเราไปตรงนี้ก่อน นี่เป็น ศาลา พระพุทธไสยญาตินิมิตมงคลมุนีศรีแก่งคอย นี่เป็นวัดเป็นวัดโอ้ยสวยเชียว โอ้ยนี่ไง เห็นไหมทุกคน ข้างในมีพระนอนองค์ใหญ่ องค์ใหญ่มาก สวยนะเนี่ยเรามาตอนเช้าเราไม่เจอคนเลยแต่ว่าก็ดีนะ สำหรับ การมาครั้งแรกที่ไม่ต้องเจอคนเยอะ เราไปดูกัน
เข้าถ้ำเลยโยม
นี่ไงหลวงพี่บอกว่าให้เข้าถ้ำนะโยม เข้าได้เลยใช่ไหมคะหลวงพี่ ได้เลย หลวงพี่บอกว่าเข้าถ้ำได้นะโยม อันนี้คุณป๋า กำลังจัดการกับกล้องอยู่นะ เดี๋ยวเราจะมาดูรอบๆบริเวณ บรรยากาศรอบๆกันครับผม ก็ มันเป็นน้ำเขื่อนนะลูกมันก็จะไหลแบบนี้ตลอดเวลาลูกไม่มีแรงไม่มีเบาไปกว่านี้ ใช่ อันนี้เป็นพญานาคองค์ใหญ่ อยู่ตรงแม่น้ำเลยอุ๊ยสวยจัง อันนี้เป็น ทางปากทางเข้าถ้ำ มี เมื่อยนี่มานั่งศาลานี้ได้ก่อน นี่เป็นพญานาคที่อยู่ตรงกระไดเหมือนในรูปเปียบเลย
เรียนเชิญนะจ๊ะแผ่นทองดอกไม้ธูปเทียนอยู่ทางนี้นะจ๊ะทำบุญ1 บาท 2 บาทตามศรัทธาจ้า
ทำบุญได้ นี่มีคนอยู่ข้างล่าง
มีความศรัทธาเท่าไหร่ทำเท่านั้นนะจ๊ะ
ดีจัง มีเพื่อน สวยงามมาก ดู ใครยังไม่เคยมา
จะถวายบายสีเงินบายสีทองคู่ละ 159
ลองมาดูกันนะแค่สระบุรีเอง ใกล้นิดเดียว ก็ไม่ได้ไกลอะไร
ถวายนางรำให้ผูกพระทองรอบละ 500
ติดกับน้ำเขื่อน ดูถ้าเกิดเป็นวิวสูง มุมสูงน่าจะสวยมาก
จะถวายสังฆทานตามศรัทธา จะถวายกระเบื้อง คุณโยมมาสร้างราคาบุญกันเองทำกันเองเลยจ้ะ
ตอนนี้น้องไปหยอดตู้
เรียนเชิญเลยจ้า
หยอดไปแล้วเหรอ
แล้ว 101
ไปไปตามไป เราจะเข้าไปข้างในกัน ตอนนี้ เป็นทางเข้าถ้ำ ทางเข้าถ้ำ แต่มันจะย้อนแสงเยอะจังเลย โอ้ยมีโบ้ด้วย <laughs> อันนี้น่าจะเป็นแพะภูเหมือนแพะภูเขาเลย ข้างบน นี่เป็นทางเข้า ทางเข้าถ้ำมีพญานาคด้วยอ่ะ นี่ เราจะเข้าไปข้างในกัน ไปเลย ก็ถ่ายไปนะ นี่ อันนี้มันอยู่ติดเขื่อนตรงนี้ โห สวยมาก รูปปั้นจริงใหญ่มาก อยากให้มาดูกันนะ วัดถ้ำนาคา วัดแก่งคอย สระบุรี ไป เราเข้าไปดูข้างในกัน เดี๋ยวเราค่อยออกมา อันนี้เป็น ถ้ำปู่นาคา เปิด 7 โมง ปิด 5 โมงเย็น เขามีตามทางให้เราเข้าไปดูเลย เราไปดูซิ นี่เป็นทางลาด มาดูรถเข็นเขาได้ปะ อ๋อ นี่เขากำลังสวย มีช่างนี่กำลังก่อสร้างกันตอนนี้ เขาอาจจะ บูรณะ หรือ ทำเพิ่มนี่แหละ อันนี้เป็นบรรยากาศข้างใน สวยจัง เป็นพื้นปูกระเบื้องด้วย ไม่ร้อนนะ แต่สีสันสวยงาม อันนี้เป็นพญานาค เป็นรูปปั้นพญานาคทั้งตัว หัวอยู่ตรงนี้ แต่หางเขาจะไปสุดตรงนี้ สวยจัง อันนี้เป็น ปู่ฤาษีหรือปู่พราหมณ์นี่แหละ มีลูกแก้วด้วย ป๋ามายืนตรงนี้ กันด้วย อ่ะอันนี้ไปกันต่อ พญานาคมีสองตัวมีสองข้างทางนู้นมี พญานาคตัวหนึ่ง แล้วก็มาตรงนี้ตัวหนึ่ง เรามีเพื่อนร่วมทางแต่ว่าตอนนี้เรามาเช้ามากจริงๆน่าจะคนเยอะอยู่ หางยาวมากนี่ทำสีสันสวยเชียว ลองดูนะ เผื่อใครจะชอบ แต่ว่าเหมือนเป็นหนึ่งอันซีนเลยที่เราควรจะเข้ามาดู ตรงนี้เป็นรูปปั้น นี่ ไปต่อ ไปต่อข้างหน้ากัน มีเต่า แต่อันนี้เป็นเต่าอะไรเอ่ย ค่าบริการซ่อมบำรุงถ้าใครมาก็ช่วยเหลือได้นะหยอดตู้ตรงนี้ นี่ตรงนี้สวย ไปต่อกัน เข้าออกไปข้างนอกกัน ข้างในมีพญานาคแล้วก็มีปู่ฤาษีลูกแก้วแต่ตอนนี้ช่างเขากำลังทำงานกันอยู่ หรือว่าเป็นเพราะว่าเรามาเช้าก็ไม่รู้อ่ะเราไปข้างหนึ่ง เหมือนมีทางลงอีกข้างหนึ่งหรือเปล่า มันลงข้างเดียวกันหรือเปล่า เราจะขึ้นมาอ้อมทำไมเนี่ย <laughs> ดูป่า แต่เขาเปิดไฟสวยนะ อ่ะโบ มาทำอะไรโบ โอ้ยตรงนี้สวยมาก ดู ได้ก็มา เดี๋ยวรอเกอร์ก่อนนะตรงนี้เป็นพญานาค สวยมาก สวยมากเลย คลิป5ไปตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะ วัดอะไรนะ วัดเขาพระ ใช่ไหมทิกเกอร์ ไปดูกันที่วัดเขาพระแต่มันเป็นอะไรเป็นจุดชมวิวเหรอ
เขาพระนะครับตรงนี้
เป็นจุดชมวิว โอ้วันนี้เป็นทางเดินดีนะที่มันเอารถขึ้นมาได้นี่ งั้นก็ต้องเดินขี่ขึ้นมา ได้สัก200 เมตรไหมป๋า ขี่รถขึ้นมาน่ะ ไม่งั้นเราก็ต้องเดินตั้งแต่วัดขึ้นมาเลย มันก็ไกลไป โอ้นี่ก็เดินหน่อยเดียว ถึงแล้วเนี่ย วัดเขาพระจุดชมวิววัดเขาพระ โอ้ย เหนื่อยอยู่ ขึ้นไปดูก่อนสิ โอ้มีตุ่มด้วยตุ่มแดงตุ่มแดง ตุ่มแดงแบบตามภาคอีสาน อ๋อนี่ไง เป็นตัววัด โอ้ โอ้ย เดินมาหน่อยเดียวก็เหนื่อย ไปดู วิวสวยดี กว้างๆวิวกว้างๆ เปิดแสงไว้นิดนึง วิวกว้างๆเลยมาถ่ายรูปให้ ตรงนี้เป็นอะไรเป็นวัด เป็นสถานที่วัด อ๋อนี่ไง เดี๋ยวมาถ่ายรูปให้เดี๋ยวไปดูในนี้สิ ในนี้มันเป็นไงอ้าวเขาปิดประตู อ๋อไม่ได้ปิดไม่ได้ปิด ไม่ได้ปิด ไว้ได้นี่ไง เปิดอยู่เปิดอยู่ เป็น โอ้ย ได้อยู่นะ
ผมกำลังจะบุกเข้าไปในวัดแล้วเนี่ย
นี่ ไม่เรามาดูไงอ๋อเป็นคล้ายๆรอยพระพุทธบาท นี่ไง เปิดติดเปิดได้ไหมได้ไหมเดี๋ยวดันไป เข้าไปเลยเข้าได้ไหม
เข้าไม่ได้มั้ง
เป็น คนจะมาไหว้ก็ไหว้ตรงนี้ได้นะเนี่ย นี่ไงเผื่อใครจะมาสักการะ เขาไหว้ได้ป่ะเขามีที่
ไม่มีอะไร
ไปดูกัน
อุ้ยมีทางลงมาไป
ถ่ายรูปไหมเราไปถ่ายรูปวิวนี้ไหม
เราไปที่ เปียก
วัดเขาพระ มันเป็นจุดชมวิว เขาเป็นแค่จุดชมวิวป่าเราต้องลงไปตรงนี้ไหม มัน อ๋อเหมือนขึ้นคนละทางอะไรแบบนี้ใช่ไหม อ่ะหันหน้ามา
ตรงไหน
ก็ยืนข้าง แม่ถ่ายให้นะถ่ายวิวตรงนี้เก็บไว้ก่อน โอ้ยเสียงนกมันดังกุกเคกกุกเคกอ่ะมาหันมา ไม่มีคนเลยเพราะว่าตรงนี้มันห่างไกลไงมันเป็นแค่จุดชมวิวแล้วมันก็อยู่ในวัดไง คนอาจจะไม่ได้ค่อยเข้ามาใช่ไหมป๋า ตรงนี้มันไม่ใช่ที่เที่ยวไงเป็นจุดชมวิวที่ อยู่เป็นวัดแล้วก็เป็นโหแต่วิวดี ลมก็ดีด้วย มีรายการเด็กๆ เงียบดีแต่ว่าลมดี ลมดี เดินเดินขึ้นมาเหนื่อยๆได้ลมก็ยังดีอยู่ ถ้ำเขาพระสระบุรี ห่างจากถ้ำนาคามานิดเดียว เผื่อใครจะมาเที่ยวต่อ อันนี้เป็นสถานที่ที่2แล้วที่วันนี้เรามากัน เดี๋ยวอาจจะมีที่อื่นต่อที่มันเป็นออกแนววัดๆหน่อย เพราะว่าสระบุรีก็วัดเยอะ เรามีวัดที่จะต้องไปหลายวัด โอเค จบที่นี่ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน คลิป6อันนี้มาต่อจากไปแวะกินข้าวมาตอนลงจาก ถ้ำเขาพระ มีวัดถ้ำพระโพธิสัตว์ วัดถ้ำพระโพธิสัตว์เหรอป๋า ไปดูซิแต่ลานมันเป็นลานกว้างมากเลยนะ นี่มีลุง คนนี้เฝ้ารถให้ เดี๋ยวลิงมาลื้อลิงเยอะมาก เดี๋ยวไปดูซิ ไปขึ้นไปดูกัน ข้างบนเป็นยังไง เพราะว่าลิงดุ ลิงดื้อ ลิงดื้อ ห้ามให้อาหารลิง ลิงดื้อ โอ้ต้นไม้ต้นนี้ใหญ่มาก โอ้ย ต้นอะไรเนี่ย ใหญ่จัง มีห้องน้ำอยู่ข้างบนด้วย อ๋อ เรามีคนมาอยู่ มีคนมาเที่ยว ไปดูซิ โอ้ย ร่มรื่นจัง ร่มไปหมด แต่ที่ตะไคร่ตรงนี้ต้องเดินดีๆนะ มันจะลื่นนะเนี่ย ตามไปดูกัน ตรงนี้น่าจะเป็น เหมือนบ้านพัก คนดูแลหรือเปล่า ไป ไหนเราต้องเดินไปทางนี้หรือเราต้องเดินไปทางนี้ล่ะคะ ไปทางนี้อ่ะไปก็ไป โอ้ย นี่ขนาดร่มนะ แต่ได้เหนื่อยอยู่ ไหน โอ้ย มันสูง ไหนดูสิ โอ้ย เยอะจุง อ่ะ ไปดูสิ เป็นไง เอ๊ะ เหมือนตรงนี้เราก็เคยมาหนนึง แต่ก่อนนานแล้ว
เราต้องแวะไปหาหลวงพ่อ
เออ ใช่ มาตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราก็แวะไป หาหลวงพ่อ อีก สำนักสงฆ์หนึ่ง ลองดูขึ้นไปดูอันนี้กันก่อน ข้างบนเป็นไงนะ เป็นทางเดินแบบนี้ ก็เดินไกลอยู่ ขึ้นไปข้างบนอัปเดตอีกที ว่าข้างบนเป็นยังไงเนี่ย อุ้ย เดินไปไม่กี่ก้าวเอาเหนื่อยแล้วเนี่ย โอ้ย ไหนดูสิ ไม่มีคนเลย เอ๊ะ แต่เมื่อกี้ก็มีคนเดินอยู่เยอะนะ หลายคนค่อยๆเดินนะพื้นมันมีตะไคร่ด้วยมันลื่นๆ พื้นเนี่ยมันเป็นขี้ตะไคร่เนี่ยมันลื่นจัง โอ้ยร่มดี อ่ะ เดินมาได้ถึงทางแล้วใช่ไหม แต่ดีนะนี่ตรงนี้เขามีที่ให้พักหายใจหน่อยนึง แล้วก็ขึ้นต่อหนูดูเด็กเสียเด็กขึ้นไปถึงนู่นแล้ว
ได้1,800แล้ว
โอ้ย เหนื่อยมาก อันนี้ขึ้นมา สูงระดับหนึ่งอะเนาะ อันนั้นอะไรอะอัน
เดินบันไดมันตั้งเยอะมันเขียนเดินบันไดมาหก
นั้นอะไรป่ะ
มองไม่เห็น
ป๋า
ฮะ
เดินบันไดมันตั้งเยอะทำไมมันเขียนเดินบันไดมาหกขั้นอ่ะ
ตรงนี้ไป <laughs> 6 ขั้นเอง ดูเนี่ย เหนื่อย
แป๊บนึงนะป๋า
โอ้ย โอ้ยสวย ยิ่งสูงก็ยิ่งสวยนะแต่ว่าเหนื่อย
แต่เนี่ย
โอ้ย เหนื่อยจุง
ลุงเขาจะเอาหนังสติ๊กมาดีดลิงใช่ไหม
อ่ะ เดี๋ยวไปต่อ ใกล้ถึงแล้ว พักมา3 ขยัก เหนื่อยมาก ขึ้นไปดูที่ข้างบนมีอะไร โอ้พอขึ้นมาสุดตรงนี้มันมี สถาน ปฏิบัติธรรม สุด พักได้ อันนี้คือสุดตรงนี้แล้วเหรอคะ โหมีจุดเช็คอินด้วย <laughs> จุดเช็คอินเป็นจุดเช็คอิน
ที่ใส่ถูก
ก็ไปนั่งพี่ซันนั่งเถอะลูก จะถ่ายรูปให้ อ่ะ สอง โอเค ไป พักก่อน ไปต่อเลยเข้าถ้ำ อันนี้มันชื่อถ้ำพระโพธิสัตว์เขาบอกเข้าไปแล้วก็ขวามือมีที่เปิดไฟอ่ะใครมีไฟฉายเปิดให้ป๋าหน่อยสิ
เขาบอกให้ถอดรองเท้าแต่ถอด
ให้อะไรนะ
รองเท้า
โอ้เปียกขนาดนี้ใครเขาถอดไม่มีใครเขาถอดหรอกนี่โอ้ยสวย อ๋อสั้นๆไปเดินเข้าไปดูกันเอ๊ะตอนนั้นเรามามันไม่มีแบบนี้นี่ มีปะ เหรอ ทำไมจำไม่ได้หรือว่าตอนนั้นมันนานมากแล้ว โอ้ยนี่ สถานที่บูชา ห้ามขีดเขียนอันนี้มันเป็น สิ่งที่ต้องรู้กันอยู่แล้วเนาะเขาทำใครจะมาขีดมาเขียนเขาจะว่าเอา นี่เป็นพระ เดี๋ยวไหว้พระก่อนไหว้พระหนึ่งที กับประตูด้วยเดี๋ยวลิงเข้ามาอ๋อโอเค ปิดประตูให้เขาก่อน เดี๋ยวลิงมันแอบเข้ามา เข้ามาก็ปิดประตูกันด้วยนะ ลิงมันดื้อ อ่ะ โอเค ปิดแค่นี้ลิงมันก็เข้าได้นะลิงมันฉลาดจะตาย <laughs> ไปดูสิโอ้เขามี ไฟน้อยๆนะแต่ว่า ตามจุดก็หุ้ยนี่อะไร โอ้สวยจัง มีน้ำหยดอยู่ตลอดเวลาด้วยไม่รู้เป็นน้ำจริงหรือน้ำฝนก็ไม่รู้ เราก็ไม่รู้นะนี่ โอ้สวยสวย ห้ามจับ โหพอเอาไฟส่องยิ่งวับแวบวับแวบใหญ่เลย เอ๊ะทำไมในถ้ำถึงเป็นเงาเงาได้เนาะ หินเนี่ย ทำไมไม่เป็นแบบคุกขะคุกขะคุกขะ อันนี้นะอันนี้มีพระด้วยให้เราไหว้ไปตามจุดต่างๆแต่เขาก็มีไฟ ให้ตามทางเดินเลยนะเนี่ย โอ้ยเหนื่อย เดินขึ้นมานี่อีกอันนึง นี่อันนึง อันนี้ก็ใหญ่อยู่นี่ ใหญ่อยู่ โอ้ใหญ่ๆยาวๆสวยเชียวจากเพดานลงมาเลย ไปดู อันนี้อะไร แท่งศิลาจารึก หรือเปล่า อันนี้อะไรอะคะ เป็นเหมือนแท่งศิลาเหรอ อันนี้เป็นอะไร อุ้ยก็อย่าจับโดนแผลแม่ ไปดูข้างในกัน โอ้ยมีเตอร์กับแม่ด้วย อยู่ในถ้ำ ถ้ำสวยๆไปไหม ถ้ำเดี๋ยวไปถ่ายรูปข้างหน้าตรงที่มีพระกัน อ๋อมีตรงนั้นด้วยไปบ้าง ไปดูข้างหน้าข้างในกันตรงนั้นมียังไม่ได้เดินเข้าไปถ่ายเลย นี่ไง อ๋อนี่มีพระอีก ตรงนี้ ใส่ไหม พระ เป็นพระ เหมือนท่านเอามาวางไว้ให้คนเข้ามากราบไหว้ ได้อยู่ นี่ มีไฟมีอะไร สว่างไม่น่ากลัวไฟดีอยู่ อ่ะไป สุดแค่นี้ เราก็ เดินออก ออกกัน เป็นถ้ำตื้นๆประมาณ50 เมตรได้ไหม ได้เนาะไม่ลึกเท่าไหร่ แต่ว่าสว่างแล้วก็กว้างมากด้วย โอ้100 เมตรเหรออ่ะเนี่ยตรงนี้ เอาล่ะมาดูต ตรงนี้กัน เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปตรงนี้ไว้ก่อน รูปหนึ่ง แค่นี้ก่อนนะ นี่อ๋อนี่ไงมีรูปแกะสลักด้วย รูปอะไรอ่ะ อ๋อนี่ รูปแกะสลัก ไปเดี๋ยวไปเจอกันข้างล่างต่อจะออกแล้ว เฮ้ย ลงมาถึงข้างล่างแล้ว จากข้างบนโอ้โหกระไดลื่นมาก ขาเดินลงมาไม่เหนื่อยเท่าขาขึ้นเลย ไป ถึงเนิน สุดท้าย หมด เราไปรถแล้วคลิปนี้ก็ จบแค่นี้ไปก่อน เดี๋ยวเราไปต่อ EP 2กัน ว่าเราจะไปที่ไหนต่อจากนี้ ฝากกดติดตาม แม่กับเด็กๆด้วยนะ เดี๋ยวเผื่อมีไปเที่ยวที่ไหนก็จะมาคอยลงให้ดูเรื่อยๆเผื่อใครชอบ อยากไปตรงไหนก็คอมเมนต์มาถามได้นะ เผื่อแม่จะไปแล้ว จะได้ แนะนำได้ถูก แต่เนี่ยแถวเนี้ยมันล่มมากแล้วทีเนี้ย พื้นมันก็เลยเป็นขี้ตะไคร่ตลอดเวลาเวลาเดินต้องเดินกันอย่างระมัดระวังด้วยนะเนี่ยดูสิเนี่ยขาก็ย่องย่องลงไป โอเคเราเห็นรถเราแล้วนู้นดูสิลุงก็ยังนั่งเฝ้าอยู่เหมือนเดิม โอ้โห ลุงน่ารักมาก เราก็มีค่าน้ำจงน้ำใจให้ลุงแกมั่ง ป๋าให้ไปรอบแล้ว ให้ขึ้นแล้วก็ให้ลง ลุงแกน่ารัก ใครมาก็ มาดูลุงคนนี้ได้นะลุงคนนี้เขาอยู่นานมากแล้วแม่เคยมาทีหนึ่ง ลุงเขายังอยู่ตอนนี้มาก็ยังอยู่ มีลุงคนหนึ่งที่เขาเดิน ไม่ค่อยจะแข็งแรงเท่าไหร่แต่เขาน่ารักมากเลย เขาก็เฝ้ารถให้เราเป็นอย่างดีโอเค คลิปนี้ก็จบแค่นี้ยังไงฝากกด Subscribe ให้แม่ด้วยนะ ไปแล้ว